เกียร์เป็นออโต้สี่สปีด แต่มีตำแหน่งเกียร์เนี่ยครบเลยนะครับ ถ้ารู้จักเกียร์ เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะ ใช้งานสนุกมากๆ เกียร์สี่สปีดตัวนี้ ถ้าคุณอยู่ในโหมด D นะฮะ ก็ปกติเลย รถเนี่ยจะเข้าเกียร์ให้ตามความเร็วของรถนะครับ แล้วก็กล่องเนี่ยจะตัดสินใจว่าอยู่ในเกียร์ไหน ในขณะที่รถมีโหลดเท่าไหร่นะครับ อันนี้เขาคิดให้เอง ขับเกียร์ D ก็ขับปกติ แต่มันสามารถใช้เกียร์อื่นได้ ผมอธิบายไล่ถอยไปทีละเกียร์ดีกว่านะ แบบนี้จะเข้าใจง่าย เราขับปกติเกียร์ D นะฮะ มันก็วิ่งได้หมดเลย เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่นะครับ เกียร์สี่เป็นเกียร์ overdrive เกียร์สามจะใช้ตอนไหน กรณีที่คุณวิ่งขาล่อง แล้วรถมีความเร็ว เช่น ลงมาจากลำตะคอง รถมีความเร็วนะครับ แต่ก็อยากได้การยึดเกาะที่ดี มันไม่ชันมาก คุณก็ โอ ดี off นะฮะ จะเห็นว่ารอบเครื่องจะสูงขึ้นมา เพราะรถคุณยังมีความเร็ว เท่ากับว่าคุณขับรถอยู่ที่เกียร์สาม อัตราทดเกียร์หนึ่งต่อหนึ่ง นะอันนี้จะใช้ โอ ดี off ได้ ก็มี Engine Brake เหมือนกันนะครับ อัตราเร่งอะไรต่างๆมันก็จะปูดปาร์มีการยึดเกาะที่ดี และกรณีต่อไปนะครับ มีเกียร์สองอีก คุณจะใช้เกียร์สองก็ต่อเมื่อคุณขึ้นหรือลงทางชันนะครับ ต้องการแรงฉุดที่มากยิ่งขึ้น ถ้าคุณใส่เกียร์สอง รถเนี่ยไม่ได้จับอยู่ที่เกียร์สองทันทีนะครับ แต่มันจะแปลว่ารถเนี่ยสามารถวิ่งได้เกียร์หนึ่งและเกียร์สอง แต่ถ้าคุณเร็วอยู่รถมันอาจจะอยู่ที่เกียร์สามเกียร์สี่ แล้วมันจะลงไปเกียร์สองเมื่อไหร่ ก็ต่อเมื่อคุณย้ำเบรก เช่น คุณจ่ายเงินค่าทางด่วนแล้วคุณกำลังลง แล้วรู้สึกมันลงเร็ว คุณใส่สองรถไม่ได้ลดความเร็วลงนะ คุณต้องเบรกก่อน พอคุณเบรกเข้าไปความเร็วรถมันลดลง สมองกลถึงจะสั่งให้เข้าเกียร์สอง พอคุณเข้าเกียร์สอง คุณก็ขับได้ทั้งช้า หรือความเร็วที่เหมาะสมกับเกียร์สอง แต่รถมันจะวิ่งระหว่างเกียร์หนึ่งกับเกียร์สอง เห็นไหมครับว่าไม่ต้องกลัวว่ามันจะพัง ถ้าเร็วเกินมันก็ไม่ยอมเข้าให้ แต่ถ้าสมองกลตรวจพบว่าความเร็วรถเนี่ยไม่มากเกินไป เขาก็จะยอมเข้าให้เพื่อเพิ่มแรงฉุดนะครับตามที่คุณต้องการนะฮะ หลังจากที่คุณแตะเบรกแล้วลดความเร็วรถแล้วนะครับ ก็จะไปอยู่ที่เกียร์สอง และสุดท้ายเลยเกียร์ L โอ้โหนี่ไล่นะครับ ใช้ได้ทุกเกียร์เลยนะ นะรถบางรุ่นนี่ยังบอกว่ามีแค่เกียร์ B กับเกียร์ D ใช่ไหมครับ อันนี้คือจาก D กด โอ ดี off เป็น สาม มาเข้า สอง และสุดท้ายเกียร์ L อัตราทดของเกียร์เนี่ยสูงที่สุด นี่คือเกียร์ต่ำที่สุดของรถ ในความเข้าใจของเราก็คือเราต้องการใช้เกียร์หนึ่งนั่นแหละนะ แต่ความหมายเดียวกันเหมือนตอนที่คุณเข้าเกียร์สอง คุณมาเร็วๆ แล้วคุณลากลงมา L เลยเนี่ย รถจะไม่เข้าเกียร์หนึ่งให้เลยทันทีนะครับ เพราะว่าเกียร์จะพังนะครับ มันขัดกันอยู่ คล้ายๆกับ คนแบบลองของครับ เอ้ย D อยู่แล้วใส่ R เลยได้ไหมมันจะเข้าไหมรถมันก็ไม่ยอมนะฮะ คุณมาเร็วๆ จากเกียร์ D คุณดึงไป L ก็ไม่เข้า แต่ถ้าคุณเบรกลงไปอีก มันลดเกียร์ให้ ถ้ายังเร็วอยู่ มันก็ยังไม่ลงไปเกียร์หนึ่งนะครับ มันก็จะลงไป สาม สอง แล้วเมื่อคุณยอมลดความเร็วลดลงมากๆแล้วนะครับ ย้ำเบรกลงไปจนตัวเกียร์เนี่ยเข้ามาอยู่ที่เกียร์หนึ่งได้แล้วนะ มันก็จะอยู่เกียร์หนึ่งตลอดไปนะครับ ก็จะมีคำถามต่อใช่ไหมครับว่า หลังจากนั้นถ้าเราเติมคันเร่งไปเยอะๆล่ะ มันก็อยู่เกียร์หนึ่งครับ แต่รถมันก็จะไม่เร็วขึ้นอยู่แล้วนะครับ รอบเครื่องวิ่งแรลลี่ขึ้นมานะตรงนี้ไม่ต้องกังวลอะไร คือคุณขับเกียร์หนึ่งที่อัตราทดเนี่ยสูงมากเอาไว้ลงทางชันนะพอเข้าเกียร์หนึ่งแล้วก็ พอพ้นจากทางชันมากๆแล้วลงกลับมาสู่ทางราบ ก็ดันเกียร์กลับไปที่เกียร์ D ฉะนั้นถ้ารู้จักใช้งานมันนะ พาครอบครัวไปเที่ยวนั่งกันเต็มคัน คุณมี สี่ เกียร์แล้วคุณสั่งมันได้ทุกเกียร์เลย และถ้าคุณเข้าเกียร์หนึ่งของรถ XL7 ได้ นั่นแปลว่าความเร็วรถของคุณน่ะ อยู่ในความเร็วที่เหมาะสมและช้ามากแล้ว จนรถยอมให้เข้าเกียร์หนึ่งฉะนั้นการสึกหรอมันก็จะน้อย แล้วก็ความปลอดภัยก็จะตามมานะครับ คุณสามารถใช้แรงฉุดของ engine และใช้เกียร์ต่ำได้ตามใจคุณ ผมอาจจะอธิบายยาวหน่อยนะครับ แต่หลายคนดูแคลนปรามาสรถ สี่ เกียร์นะครับ แต่กับ XL7 ผมชี้ให้เห็นว่าถ้าคุณใช้เป็น คุณอาจจะแบบไม่กล้าใช้ ซี วี ที เลยก็ได้ ในราคาเท่านี้นะครับ ถ้าคุณไปใช้รถราคาล้านเนี่ย ซี วี ที ลูกใหญ่ ไปซื้อเป็นพวก เอส ยู วี และเขาก็ใช้เกียร์เป็นออโต้หก สปีดแบบ Torque Converter ใช่ไหมครับ เป็นเกียร์ torque แต่ถ้าคุณมีเงินแค่เนี้ย เจ็ดแสนกว่านะครับ คุณใช้รถ สี่ เกียร์ มันทำอะไรได้เหมือนกัน ภายในของ XL7 นะครับ ก็เหมือนใน Ertiga แต่มีการตกแต่ง ตัวคาดของตัวคอนโซลด้านหน้า ให้มีลวดลายที่มันสปอร์ตยิ่งขึ้น ก็มีความเป็นแบบวัยรุ่นหน่อยไม่แก่นะ ภายในของเขา พวงมาลัยขนาดใหญ่เป็น D shape ด้วยนะ เป็นดีไซน์ใหม่ของ Suzuki แล้วก็มีสวิตช์สำหรับปรับเครื่องเสียง แล้วก็มีบลูทูธรับโทรศัพท์ อันนี้เป็นสเปคมาจากโรงงาน หน้าจอขนาด สิบ นิ้ว ตัวนี้ที่อินโดนีเซียไม่ได้ให้มานะครับ มาติดตั้งที่เมืองไทย ฉะนั้นมันก็เลยทำอะไรได้เยอะนะครับ สามารถปลดล็อกดูหนังได้ เอาไฟล์หนังมาเสียบเนี่ยดูได้เลย แล้วก็เสียงเป็น surround ด้วย เพราะว่ามีลำโพงรอบคันนะครับ มีลำโพงทั้งหมด หก ตัว แอร์เป็นดิจิตอล แล้วก็มีฮีตเตอร์ลมร้อนมาให้ด้วยนะครับ ใครจะคิดนะเมืองไทย ร้องหาฮีตเตอร์กันนะครับ ในช่วงปีหลังๆเนี่ยหน้าหนาวหนาวแรงแล้วก็หนาวนาน ตัวนี้ก็มีมาให้ก็โอเค พอร์ตในการเชื่อมต่อต่างๆ ยู เอส บี พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ มีนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ ก็คุณเอาฮาร์ดดิสก์มาเสียบเชื่อมต่อกับจอตรงกลางได้เลย แอร์แบ็กคู่หน้า ระบบความปลอดภัยพื้นฐานมีครบนะ เอ บี เอส อี บี ดี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน แล้วก็มีระบบ อี เอส พี พวก อี เอส พี ของเขาเนี่ยจะใช้ Continental กล่อง อี ซี เอ็ม กล่องสมองกลเนี่ยก็ใช้ของ Bosch เขาจะไปแนวนั้น Suzuki นะเป็นการผสมกันนะ ชิ้นส่วนแบรนด์ญี่ปุ่นแท้ๆเป็นหลักนะครับ ถ้าอะไรที่ต้องใช้อิเล็กทรอนิกส์นอกค่าย เขาจะใช้เป็นฝั่งเยอรมัน มาตรวัดยกมาจาก Swift Sport ที่เมืองนอกนะครับ ตัวรถเนี่ยเป็นเบนซิน เอ็น เอ แต่มิเตอร์ต่างๆ โอ้โห ดูในเรื่องของวัด torque วัด output ก็คือวัดความแรงของตัวรถนะครับ แต่ไม่มีตัวเลขบอกแต่เป็นมิเตอร์นะแล้วก็มีเซ็นเซอร์แสดงผลของแรง G แล้วก็มิเตอร์ต่างๆ ที่เป็นเรื่องของ trip meter และค่าเฉลี่ยในการ กินน้ำมันเนี่ยก็มีให้ดูหลากหลายนะครับ ถือว่าใน เขตเนี่ยเจ้า เอ็กซ์ แอล เซเว่น เนี่ยได้ของอะไรที่เยอะกว่าเพื่อน รถ เจ็ด ที่นั่งเบาะ สาม แถวก็มีแอร์นะครับด้านหน้า control ในเรื่องของความเย็นน้ำยาแอร์เนี่ย control จากด้านหน้า แต่เขามีคอยเย็นมีตู้แอร์สองตู้นะครับข้างหน้ากับข้างบน แต่ข้างบนเนี่ยเขาจะปรับในเรื่องของความแรงพัดลมนะครับแต่ตัวน้ำยาแอร์เนี่ยจะไม่มีตัวกัก มันจะวิ่งนะครับวิ่งวน ฉะนั้นคนข้างหน้าก็จะเป็นคนปรับอุณหภูมิ แต่ความเย็นก็จะทั่วถึง เคยลองนั่งแล้วนะครับสำหรับตัว เอ็กซ์ แอล เซเว่น แม้ว่าตอนที่ผม test พร้อมกับ Suzuki ประเทศไทยเนี่ยรถไม่มีฟิล์ม วิ่งตอนกลางวันร้อนๆก็ถือว่าเอาอยู่ในเรื่องของความเย็น ตอนนี้รถมีฟิล์มนะก็เย็นอยู่แล้วนะครับ ถือว่าแอร์เย็น เพราะว่า Suzuki ใช้แอร์เดนโซเหมือนโตโยต้าจริงๆ Suzuki เนี่ยถ้าถามเรื่องของความทนชิ้นส่วนอะไรต่างๆ เขาใช้ pattern อะไรมาจากโตโยต้าหมดเลยนะฮะเครื่องอาจจะทำเองนะครับแอร์เดนโซปั๊มเดนโซเกียร์ไอชินเนี่ยจะเหมือนโตโยต้าจริงๆทาง ซี อี โอ เขาก็รักกันดีนะครับ ซี อี โอ โตโยต้ากับ ซี อี โอ Suzuki ที่ญี่ปุ่นนะครับที่ตัว Corporation การตกแต่งภายในนะครับก็จะเน้นความเป็นสปอร์ต เป็นพลาสติกสีดำนะก็ตามราคาเกรดรถเท่ากับคู่แข่งนั่นแหละนะคู่แข่งโดยตรงก็พวก Xpander บี อาร์ วี เบาะนั่งนะครับดีไซน์อาจจะดูธรรมดาเหมือนจะไม่กระชับอะไรแต่นั่งสบายนะครับความหนานุ่มของโฟมของฟองน้ำเนี่ยถือว่าทำมาดีนะครับเป็นเบาะผ้าแล้วด้านข้างเป็นหนังสังเคราะห์ก็น่าจะทำมาสำหรับคนตัวใหญ่นะครับตั้งแต่ Ertiga แล้วเขาจะไม่กระชับบีบแบบ bucket seat คนที่เจ้าเนื้อหน่อยๆเนี่ยจะชอบรถ Suzuki พวก Ertiga พวก เอ็กซ์ แอล เซเว่น เงี้ยแต่บางคนบอกว่าโอ้เบาะมันดูเหมือน รถกระบะสมัยก่อนใช่ไหมครับ แต่มันได้เปรียบไงความใหญ่นะครับดูความสูงของพนักพิงพอดีบ่าเลยคนสูงเนี่ยนั่งสบายพวงมาลัยได้แค่ขึ้นลงนะครับยังเข้าออกไม่ได้ แต่ระยะของมันเนี่ยก็ สามารถ ดูจออะไรต่างๆไม่บดไม่บังนะครับคุณก็ใช้วิธีเลื่อนรางเบาะเอานะฮะ คันเกียร์ ก็ไม่สูงมากนะครับแบบสปอร์ตผมโยกเบาะลงสุดแล้วนะครับจะเห็นว่า headroom เนี่ยเหลือเยอะมากๆนะเป็นรถที่โอโถงพอสมควรวัดความกว้างของห้องโดยสารด้านหน้าความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสามแปด เมตร ถามว่ากว้างแค่ไหนพวกรถกระบะเนี่ยเขาจะอยู่แถวๆ หนึ่งจุดสี่สี่ ถึง หนึ่งจุดสี่ห้า เมตร ก็ถือว่ากว้างนะ เกือบเกือบเมตรสี่ ถือว่าพอๆกับรถกระบะยุคก่อนเลย ในตำแหน่งของที่วางแก้วแล้วก็วางขวดน้ำมีช่องเป่าลมเย็นอยู่ข้างล่าง สามารถเปิดปิดได้ และลมเย็นตัวนี้เนี่ยถ้าใครเคยใช้ตั้งแต่ใน suzuki ertiga สามารถเป่าให้ขวดน้ำรวมถึงเครื่องดื่มที่เป็นกระป๋องโลหะเนี่ยเย็นได้จนแบบว่าขึ้นไอเลยนะ ถือว่าใช้งานได้จริงครับ อุปกรณ์ตัวนี้ กล่องเก็บของนะฮะ เป็นที่วางแขนแต่มันจะเล็กๆหน่อย เอาเอาไว้ให้คนหน้าซ้ายเขาวางแล้วกันนะครับ เราก็ขับรถไป กระจกแต่งหน้าให้เฉพาะหน้าซ้ายนะครับ เราก็แต่งตรงนี้เอาเนาะอืมกระจกหน้าต่างทุกบานของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น เป็นปรับไฟฟ้า แต่ในส่วนของหน้าต่างประตูคนขับ ปรับขึ้นลงแบบไฟฟ้าอัตโนมัติ ซึ่งหายากมากๆในรถยนต์ซูซูกิปกติเนี่ยจะลงแบบออโต้ แต่เวลาขาขึ้นต้องกดดันขึ้นจนสุด ไม่ว่าจะเป็นใน Swift หรือเป็นรุ่นอื่นๆ แต่ใน เอ็กซ์ แอล เซเว่น เป็นขึ้นและลงแบบอัตโนมัติ สงสัยโดนด่ามาเยอะครับ อันนี้คือแบบ one click เลย กดลง หนึ่งที ลงจนสุด แล้วก็ดันขึ้นเบาๆหนึ่งที ขึ้นเองจนสุด เบาะแถวสองนั่งสบายนะครับ สบายในเรื่องของความกว้าง ผมวัดความกว้างดู หนึ่งจุดสามเก้า เมตรนะครับ ก็ล้อมากับดีไซน์ด้านหน้า จะเห็นว่ารถเขาเนี่ยเป็นเหมือนกล่องนะ เหมือนพวก เอส ยู วี กล่องๆ ก็ถูกต้องนะครับ ถือว่ากว้างเกือบเมตรสี่ ความสูงจากพื้นรถถึงเพดานเกือบเกือบเมตรสาม ก็ทำให้ headroom มันเหลือเยอะเวลาที่นั่งลงไปนะฮะ ปรับเบาะขึ้นมานะครับ จากการที่เราพับเบาะเนี่ย พอปรับมา step แรกมันจะชัน คุณก็สามารถที่จะเอนได้อีกนะครับ เอนได้ นี่ ก็จะเอนได้เยอะมากๆ หมอนรองศีรษะ สามใบครบนะครับ สำหรับผู้โดยสารแถวสอง นั่งได้ แต่ถ้าเกิดใครดูรีวิวของที่อินโดนีเซียเขามีรุ่นสปอร์ตเนี่ยเขามีที่วางแขนด้วยใช่ไหมครับ ของไทยยังไม่มี แล้วก็คิดว่าไม่มีนะครับ เท่าที่คุยนะ ไม่มีปรับอุปกรณ์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เราคุยกัน เบาะเป็นเบาะผ้าเหมือนข้างหน้านะครับ หนังสังเคราะห์ ฟองน้ำก็นุ่มสบายดี เนี่ยฮะ ช่องแอร์แถวสอง แบบพวกรถตู้นะ ก็จะสามารถเนี่ยเพิ่มความแรงของพัดลมได้นะครับ แต่น้ำยาแอร์เนี่ยปรับจากข้างหน้า แต่มีตู้แอร์สองตัว ถามว่าล้างยากไหมก็ให้เป็นหน้าที่ของร้านล้างแอร์ครับ เขาล้างมาเยอะแล้ว ในอดีตตอนที่มันอยู่บนหลังคาเนี่ยทุกคนก็ตอนมันขายน้อยๆเขาก็บอกล้างยากนะครับ แต่พออะไรก็ใช้แบบนี้ไม่ว่าจะเป็น Honda Freed Avanza Sienta นะครับ รถรุ่นอื่นๆเขาทำแบบนี้กันหมด ร้านล้างแอร์เขาล้างจนได้นะครับ หลักร้อยหน้าหลังนะฮะ แล้วนั่งสบายนะครับ นี่คือ legroom เนี่ย ผมไม่ได้เลื่อนเลยนะ ผมมองไปเนี่ย legroom ของผู้โดยสารแถวสามเนี่ยเขายังเหลือแบบ เหลือเยอะอะ มี power outlet มาให้ นะ ตัวนี้ก็ ซ็อกเก็ตตัวนี้คุณก็หา ยู เอส บี มาเสียบอีกทีนะครับ มันก็จะได้ถึง สี่ห้า จุดนะครับสำหรับตัวชาร์จ แต่ถ้าเกิดจะเพิ่มพื้นที่ ในการวางขาของคนแถวสองนะครับ มันก็เลื่อนขึ้นมาได้อีกประมาณสัก สิบเซนติเมตร พอเลื่อนมาเต็มที่แล้วเนี่ยจนลงล็อก ผมก็มองว่า legroom ก็ยังโอเค ก็ยังไปด้วยกันได้นะครับ แบบหลวมๆนะสำหรับถ้าจะนั่งเต็มคันในตำแหน่งของเบาะทั้งสามแถว ตัวพื้นห้องโดยสารนะครับ รถเป็นขับหน้า ไม่มีอุโมงค์เพลาขับนะฮะ ฟลอร์ก็เรียบๆ แล้วก็ตัวรถเนี่ยก็ยกสูงด้วย ก็เลยได้อะไรที่มันเยอะหน่อย นั่งตรงนี้ก็นั่งได้นะครับสำหรับ ผู้โดยสารคนที่ห้า แล้วก็ถ้าจำเป็นต้องปีนข้ามไปมา ใครมีลูกจะเข้าใจครับ ให้นั่งคาร์ซีทเดี๋ยวก็ร้อง เดี๋ยวก็ทำของเละเทะกินของอะไรเงี้ย เออ มันเป็นอะไรที่รถมันกว้างขวางดีเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะลองไปนั่งเบาะแถวสามนะครับ วิธีการขึ้นเบาะแถวสามนะครับ ก็ปลด นะฮะตัวสลักเลื่อน ที่อยู่ในตำแหน่งหัวไหล่ซ้ายขวานะครับ ดันไป จะมีช่องขึ้นรถ ถือว่าเป็นช่องที่ใหญ่นะ นะผู้หญิงไซส์บิ๊กก็ขึ้นได้ ก้าวขึ้นมานะครับ แทรกตัวขึ้นไป เฮ้ยเดี๋ยวแอร์หนาวครับ ไม่น่าเชื่อนะ อยู่บน หลังคานะครับ บนเพดาน เย็นเหมือนกันนะ นี่พัดลมเบอร์สอง เบอร์หนึ่งก็ยัง มีแรงลมแผ่วมาถึงนะครับ แล้วก็เย็นด้วย เออ ถือว่า ตัว blower ของเขาถือว่าแรงเหมือนกันนะ เจ้า เอ็กซ์ แอล เซเว่น เนี่ย แล้วก็เราลองปรับเบาะให้ลงตัวนะครับ อ่า ล็อกแรก คือล็อกแรกของเบาะแถวสอง จะเห็นว่าข้างหลังเนี่ย เด็กเล่นบนที่นั่งกลิ้งลงไปข้างล่างก็ยังแบบ ยังกว้างอ่ะ กว้างมาก เออ ไม่น่าเชื่อนะ ผมดูเซอร์ไพรส์คือจริงๆนะ จากวันเปิดตัว ลองขับแล้วก็มีวันเนี่ยนะเขาเปิดตัวไปหกเดือนแล้วผมเพิ่งว่างไปเอารถมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ จนลืมไปเลยว่ามันทำได้ขนาดนี้นะฮะในเรื่องของความกว้างอ่ายอมให้เอนมาอีกนิดนึง อ่าเอนแบบเยอะๆเลยนะ เฮ้ยโอเคครับเอาล็อกแรกของเขา ให้ดูในตำแหน่งของ legroom นะฮะก็พวก รถ B segment Eco Car ก็กว้างแบบเนี้ยขาได้ขนาดเนี้ยคุณนั่งได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ยังถอยมาได้อีกในขณะที่ผมยังเหลือให้อีกเยอะ เรื่องความกว้างของเบาะทั้งสามแถวนะครับ รถ เอส ยู วี พวก พี พี วี อ่ะ อายเลยนะ แต่พวกนั้นเบาะนั่งเขาอาจจะใหญ่กว่านี้สักเล็กน้อยนะครับ แต่การจัดวางที่นั่งอะไรพวกนี้ให้เหลือพวกตำแหน่งของช่องวางขาอะไรเงี้ยถือว่าเยอะเหมือนกัน พนักพิงให้ดูหน้าตาของมันแล้วกันนะว่าเขาตั้งใจทำไหมหรือว่าให้มาแบบกระจุ๋มกระจิ๋มก็ดูแล้วถือว่าโอเค นี่คือเอนสุดแล้วนะครับ นี่ ล็อกแรกมันจะอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็เอนลงไป ในขณะที่ยังเก็บของข้างหลังได้พวกกระเป๋าผ้าแต่ถ้าเกิดยังไม่มีตังแต่งพวกแหลกพวกกล่องนะครับถ้าจำเป็นต้องไปด้วยกันเนี่ยจะเห็นว่าถ้าจัดวางดีๆแล้วเนี่ยกระเป๋าสัมภาระต่างๆยังสามารถวางบนเบาะวางข้างขาอุ้มของกันไปนะครับยังถือว่าเป็นรถที่ ขนของอะไรมาเต็มเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ามันยังโปร่งนะครับยังยังพอจะขนได้กรณีที่นั่งกันเต็มๆคันแบบนี้มีที่วางแขน ที่วางขวดน้ำทั้งสองฝั่ง มี power outlet มาให้ด้วยเหรอข้างหลัง เออ แม้ว่าจะไม่เป็น ยู เอส บี นะครับเป็นหัวกลมๆแบบที่เราเรียกว่าที่จุดบุหรี่เนี่ย ก็สามารถซื้อมาแปลงใส่เป็น ยู เอส บี port ได้นะฮะจะแปลงเป็นสองเป็นสี่นะฮะเซเว่นก็มีขายตำแหน่งนี้แม้ว่าจะนั่งอยู่บนซุ้มล้อแต่ตัวซุ้มล้อของเขานะครับก็แคบเนี่ยไม่บวมมากเหมือนพวกรถที่ทำมาจากกระบะตัวนี้คืออย่างที่บอกครับล้อกว้างแค่หกนิ้วแค่นั้นเองนะเขาก็ พวกออฟอะไรต่างๆที่เขาทำมาเนี่ยมันจะอยู่แถวๆเนี่ยใส่ล้อเท่านี้แหละนะ มันก็ถือว่าเออทำให้รถมันกว้างได้มีที่จับสำหรับห้อยโหนมาให้นะครับกรณีที่ท่านเจ้าของรถก็อาจจะซิ่งรถเจ็ดที่นั่งให้มาทั้งหมดห้าตำแหน่งนะครับตามตำแหน่งประตูครบเลยเรื่องความกว้างผ่านนะ หัวติดพอดีหมดแล้ว อ่าขอแฟร์ๆให้เขาหน่อย นะครับเดี๋ยวจะว่าอะไรก็ดีไปหมดเดี๋ยวจะว่าอวยติดว่ะ <laughs> ก็คือ ถ้าผมนั่งแบบเนี้ยอ่ะผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ย ผมติดละ อืมถ้าลงไปเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยผมว่าผ่านผมนอนได้เลย ฉะนั้นผมต้องขยับสะโพกออกมา นั่งแบบอ้าๆหน่อย อ่าได้แล้ว ก็สุดแล้วเท่านี้เอ๊ะทำไมทาง เอ็กซ์ แอล เซเว่น ถึงมีอัตราบริโภคเชื้อเพลิงที่ดีกว่าลูกค้า Suzuki เคยแบบไม่ถ่ายน้ำมันเครื่องเลย หกเจ็ด หมื่นกิโลเมตรจนเครื่องยนต์น็อกนะฮะการหล่อลื่นไม่มีดับไปเนี่ยเอามาล้างเครื่องยนต์จะเป็นปกติไม่ต้องตกใจนะครับรถ test รถทดสอบรถขายปกติก็ดังนะเด็กแว้นแวดไปเนี่ยเสียงมันเข้าด้านข้างยังมีอยู่เครื่องเหมือนใน Ertiga แต่อัตราทดเฟืองท้ายไม่เท่ามีอยู่ สองสาม อย่างนะครับที่ผมไม่ค่อยชอบใจหนึ่งเลย